สายโชว์พี่แพะหน่อยสิ <laughs> อยู่ที่ไหนครับผม แบ๊ แบ๊ แบ๊
เหมือนคน เสียงเหมือนคน
ไอตัวนี้มันน่าจะสนฮะตัวนี้ เออ
เสียงเหมือนคนนะ
อะไรนะลูก
เสียงเหมือนคน
เออ มาสิ แบ๊ อ๋อ ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง แบ๊
ระวังตะเข็บ
ดูก่อนดิเอาดูสวยไหม
สวยใหญ่นะ
เอออ่ะ bye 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 พี่แพ้ยัง โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
ตัวดำน่ะนะ
นี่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 โอ้โหหล่อเลยตัวนี้หล่อหนุ่มมีเขาด้วย
แล้วเขาเอาไปโชว์
เพราะว่าน่าจะพวกแพะพันบอ
คืออะไรอ่ะ
แพะพันบอแพะไอ้นี่ไง แพะใหญ่อะแพะ เป็นไงกลัวป่ะ กลัวไหมครับ
จับแล้วจับได้ไหม
ก็มันไม่ให้ เขาไม่มาให้เราจับไง โอ้ สวยงาม เอ๊ะได้ยินมันเสียงฉี่ จุดจุดนี่ไงน่าเจอละ นี่ไงฉี่แพะกำลังฉี่อยู่เลย นี่ไงจุด ตัวไหนอ่ะ
ดูดิป่า
โอ้โหสงสัยอดมาหลายวัน อดไม่ได้ฉี่มาหลายวัน นี่ไงโหตัวเบลอเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวใหญ่มาก นี่นี่นี่ ตัวนี้ข้อนี้ เอ้ยเส้นเลยยื่นยื่นเนี่ย
ก็คือว่าดูตัวนู้นจะกำลังกินข้าว
โอ้ตัวใหญ่มาก เออ ใช่ตัวนี้กินข้าว
ขอดูหน่อย
มันกินข้าวกับอะไรอะ
พ่ออุ้มขอดู
อะไรนะลูก
ขออุ้มขอดู
เพราะว่าแพ้มันกินข้าวกับอะไรอะ
มามาอึ๊บนี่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 ดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มีเขานี่ ตัวนี้ ใหญ่เลยนู่นนู่นตัวนู้นเล่นกันนู่นตัวนู้นเล่นกัน มีข้
ปั๊มมันไหม
อของบังกรีม
ว่ามันปั๊มมันไหม
ฮะ
มันปั๊มกันไหม
ตั้มคืออะไร
ปั๊มปล่อยยังไง
อ๋อ
ปล่อยยัง
ตั้มปั้มกันนะ
ใช่
เล่นกันนะมั้งเหมือนหนูกับน้องอ่ะ โอ้นี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
โอ้โห เฮ้ยตัวนู้นบอส เพราะว่าตัวนู้นคือไอ้บอส
นู่นตัวกินข้าวโหตัวนี้ตัวใหญ่จริง
มันหมา บอสตัวนู้นคือบอส
นู่นตัวเล็กเล็กตัวเล็ก
น้องเซ
ลูก
เหรอ
เออมันเซน
เฮ้ยน่ารักอะตัวนู้นน่ารัก
เห็นนั่งเห็นนั่ง โผล่หน้ามาหน่อยนึงนู่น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 
ว่า ไอ้ตัวเล็กน่ารัก
เออ
จิ๋ว
ถ้าจะสน
วิ่งเร็วด้วย
โซ จับได้ไหม
สายโชว์พี่แพะหน่อยสิ เอาสาย ไหนท่าประจำหน่อยท่าประจำ น้องเซนเดินมาหาพ่อเอาสายก่อนสายก่อนเดี๋ยวไปรับ <laughs> เอามา ไปแล้วนะพี่แพะ เดินได้ป่ะ
มีแค่ทีนึง กวาดคอหมูไหม
หืม
กวาดคอแพะมันเหมือนกวาดคอหมูนะ
มัวเหรอเหมือนกันมั้ง
แล้วเราจะเชื่อแพะเราทำยังไงอะ
ก็บิสมิลลาห์ไง
แล้วเชื่อตรงหู
บิสมิลลาห์อัลลอฮฺอักบัรน่าจะคล้ายๆวัวมั้งเพราะว่า
วัวเลยใช่ไหม
เอามาเร็ว let's go ว้า ไอ้จอมซ่าไปไหนละจอมซ่าแพะจอมซ่าไปไหนละว้า ไม่มีฮะจอมซ่า